สีผึ้งพรหมเนี่ยคุณจะได้ในทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ วิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับเราอาจารย์แขกมันตระสยาม แล้วการจะทำสีผึ้งโสฬสมหาพรหมเนี่ยมันจะต้องทำพระพรหมองค์ใหญ่มากกว่าคือหน้าตักพระพรหมต้องมากกว่า9นิ้วถึงจะทำสีผึ้งมหาพรหมได้ต้นกำเนิดแห่งสีผึ้งมหาพรหมก็คือมาจากขุนเทียนที่นำมาปั้นเป็นองค์พระพรหมและต้องสำลอกออกก็คือเผาให้มันละลายเพื่อจะเอาเนื้อโลหะใส่เข้าไปแทนเนี่ยขี้ผึ้งอันนั้นเนี่ยในโบราณเขาเปรียบเสมือนง่วนดินก็คือที่มาแห่งการสร้างโลกในวิชาศาสนาพราหมณ์โบราณคุณจะลืมว่าทุกสรรพสิ่งเกิดจากง่วนดินตามความเชื่อของพราหมณ์เพราะฉะนั้นหากคุณพกสีผึ้งพรหมเนี่ยคุณจะได้ในทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่ในโลกมนุษย์วิชานี้เป็นวิชาที่ทำจริงได้ยากแล้วก็ไม่เคยมีใครทำยืนยันเพราะวิชาเนี่ยมันสืบทอดอยู่ในพราหมณ์โบราณโสฬสคือ16ก็คือการเข้าสู่สภาวะพรหมเข้าสู่อัตมันกลับไปคืนสู่พรหมอันบริสุทธิ์ใครที่สนใจอยากจะลองเปลี่ยนจากสายจีนมาเป็นสายพราหมณ์โบราณสนใจรีบติดต่อเพราะวัตถุมงคลมีจำนวนจำกัด สวัสดี